ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าแลกปองมีแต่ได้กับได้นะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้เนี่ยน่าเติมหรือเปล่าทำยังไงวันนี้ทีม ซี มีคำตอบนะฮะสมมติคุณเปิดเข้าเกมมาใหม่นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมนะครับ จะเป็นรูปแบบของการ เปิดนั่นเองนะครับ ในการเปิดไพ่หนึ่งใบเนี่ยเราก็จะได้คูปอง มากกว่าเดิมแน่นอนนั่นเองครับสมมติคุณสุ่ม เก้า คูปองเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้ สิบ คูปองไปจนถึง สามสิบเก้า คูปองนั่นเองนะครับมันเขาจะมีบอกนะครับว่าในการสุ่มแต่ละครั้งนะครับต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้างนะครับ เรานะครับสามารถสุ่มได้ทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ โดยครั้งที่ หนึ่ง ใช้ เก้า ครั้งที่ สอง ใช้ สามสิบเก้า สี่ สี่ แปด เก้า ครั้งที่เอ้ยสามแปดเก้า ครั้งที่ สี่ แล้วก็เก้าไปเรื่อยนะครับ จนถึงครั้งที่ แปด นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ โดยสมมติครั้งแรกเนี่ยเรามีโอกาสได้ถึง สามสิบเก้า คูปอง ครั้งที่สองเนี่ยแปดสิบเก้าเนี่ยเขาจะมีบอกนะครับ จนถึงครั้งสุดท้ายครั้งที่ แปด นะครับ ใช้ถึง เก้าพัน ได้ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับเรียกได้ว่าคุ้มหรือเปล่าวันนี้ทีม ซี จะมาบอกแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าสมมติคุณมีคูปองเป็นคนที่ตุนคูปองไว้เยอะๆอยู่แล้วนะครับ ยังไงกิจกรรมนี้ก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ โดยผมคิดว่านะเจตนาของกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือต้องการที่จะทำให้เราเติมเงินเข้าไปในเกมนั่นเองนะครับวัตถุประสงค์ก็คือแค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูด้วยนะว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ทำการเปิดมา โอ้โหได้มา สิบสาม คูปองนะครับ แล้วครั้งต่อไปนะครับ ต้องใช้ทั้งหมดเป็น สามสิบเก้า คูปองเนาะ เห็นไหม เราก็ได้คูปองเพิ่มแน่นอนนะครับ แต่จะได้เพิ่มเท่าไหร่นี่ไม่แน่ใจนะครับ โดยเขาเนี่ยเขาเรียกว่าการตลาดดีเหลือเกินนะครับ แบบหลอกล่อให้เราเติม จะไปเติมเติมเปล่าเติม เติมดิเติม <laughs> อยากเติมไม่เติมอีกเติมเข้าไปนะ กลายเป็นแบบว่าเราเสียคูปองเยอะกว่าเดิมนะครับเขาเรียกมันไม่ได้เสีย แต่ว่าเราเป็นการแบบว่ากระตุ้นให้เราอะเติมคูปองมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยไปขออนุญาตไปเติมคูปองแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาสุ่มให้ดูอีกรอบ ไป let's go เอาเลยครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเติมคูปองกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอดีว่าผมเติมไป หนึ่งร้อย คูปองเนี่ย ผมจะได้เพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ ครั้งครั้งต่อไปครับ ครั้งที่สองฮะ แตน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 ได้มา ห้าสิบเจ็ดฮะ โอ้โห เรียกได้ว่ากระตุ้นให้เราเติมจริงๆนะครับผมครั้งต่อไปครับ ครั้งที่สามฮะ แปดสิบเก้า คูปองนะครับ มีโอกาสได้ตั้งแต่ เก้าสิบเก้า ได้มา เก้าสิบเจ็ดนะฮะ เห็นไหม เรานะครับก็จะได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันมันกระตุ้นให้เราแบบ <laughs> เติมยิ่งยิ่งสมมติเรายิ่งเติมเข้าไปเยอะเนี่ย โอกาสได้แต่ละครั้งเนี่ยมันจะยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยใช้รับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง แม่ แม่คุณนี่ต้องการที่จะให้ผมเติมเข้าไปเรื่อยๆเลยสินะเนี่ย ผมต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่วะสามสิบอัน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมไปเติมแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกันครับ เอาเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมคูปองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นเหยื่อการตลาดเรียบร้อย <laughs> โอเคครับเรามาสุ่มครั้งสุดท้ายกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้กี่คูปองครับ ไปกันเลย มา ได้มา สองร้อยสิบสอง คูปองนั่นเองนะครับ ก็สรุปเลยนะครับผมนะครับเติมไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คูปองนะครับ บวกอันเดิมอีก ยี่สิบ คูปองนะครับ ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองนะครับ ได้มา อ่า สองร้อยสิบสาม คูปองนะครับ หรือว่าคิดเป็น หกสิบ คูปอง ได้เพิ่มมา หกสิบ คูปองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าถามมาคุ้มไหมนะครับ ถามใจตัวเองดู <laughs> ถามใจตัวเองดูว่าคุ้มหรือเปล่าสำหรับผมนะครับ แม่งเหยื่อการตลาดนะครับผมก็คือได้เพิ่มแหละ แต่ว่าได้เพิ่มมาไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะไม่เหมือนกับพวกกิจกรรมเก่านะครับ ที่เป็นแบบว่าอั่งเปาเติมหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยอะไรเงี้ยก็จะคุ้มกว่านะครับ อันนี้เหมือนแบบว่าหลอกล่อเฉยๆนะเห็นไหม มันเหมือนจะได้เยอะนะ แต่ว่า แม่งเหยื่อการตลาดชัดๆนะครับ ก็ทำการเติมมาที่เรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ คูปองนะครับ ก็จะประมาณนี้ซึ่งสำหรับใครนะครับที่มี plan จะใช้คูปองเพิ่มขึ้นเนี่ย สมมติคุณจะสิ้นเดือนแล้วใช่ไหมมันจะมีพวกวอลเลอร์พาร์ทอะไรใหม่เงี้ย หรือว่าพวกมีพวกกิจกรรมใหม่ๆมานะครับ หรือว่าเจอคุณจะเอา skin ของวูคองเนี่ย ก็สามารถโอกาสนี้เป็นโอกาสที่เหมาะเจาะกับการเติมมากๆนะครับ ยิ่งคุณเติมไปเนี่ย คุณก็ก่อนที่คุณจะซื้อพวก skin วูคองนะครับ คุณก็เอาเงินมาต่อตรงนี้ก่อน ต่อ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 ไปเรื่อยนะครับ มันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ ได้สักร้อยหนึ่งร้อยคูปอง สองร้อยคูปอง หรือว่าสามร้อยคูปอง หรือว่าเป็นพันคูปองเนี่ย อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ดวงของคุณเนาะ แต่ยังไงนะครับ มันก็ได้แน่นอนนะครับ คุณไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสอง บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับ ถ้าใครอยากปิดนะครับ ก็ปิดไปได้เลยนะ ส่วนผมเนี่ยต้องทำให้คลิปมันถึงแปดนาทีก่อนนะ ตอนนี้ผมก็เป็นเหยื่อการตลาดเรียบร้อยนะฮะ <laughs> เติม เติมไปร้อยสามสิบคูปอง แม่งเอ้ย มือหนักไปหน่อยนะ แม่แต่ไม่เป็นไรนะ ถือว่าคุ้ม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 ไป คุ้มอยู่แหละไหมร้อยสามสิบคูปอง เฮ้ยเสียดายเฮ้ยอย่าใจเย็นใจเย็น <laughs> เราไม่ได้เสียอะไร เทนเทน <laughs> กระชากคอเสื้อบอกเอ้ยมึงมึงอย่ามึงอย่าเพิ่งมึงไม่ได้เสียอะไรเทนมึงไม่ได้เสียอะไรมึงแค่โดนเหยื่อการตลาดเล่นงานเฉยๆนะ ก็ถือว่าคุ้มแหละหกสิบคูปองนะคุ้มคุ้มไหม คุ้มปลอบใจตัวเองว่าคุ้มนะ ถ้าสมมติใครเติมเอา skin ของวูคองเนี่ยก็ยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่เลยนะครับถือว่าต่อทุนไปเรื่อยเลยนะ แม่ ส่วนเราเนี่ยดีไม่ดีนะครับผมอาจจะเติมวอลเลอร์พาร์ทก็ได้นะซีซั่นนี้นะครับสองร้อยตอนนี้มีอยู่สองร้อยคูปองละเงินในบัญชีก็มีอยู่ไม่กี่บาทนะครับ ไม่รู้สิ้นเดือนนี้เขาจะต่อสปอนเซอร์ต่อหรือเปล่านะ ถ้าได้ต่อสปอนเซอร์แล้วก็โอเคถือว่าเราทำเราทำเต็มที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ เราว่าเราก็ทำประมาณวันละคลิปกว่าๆนะอืมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่เริ่มทำสปอนเซอร์มาเนี่ยวันที่ห้าใช่ไหมวันนี้เนี่ยวันที่สิบเจ็ดก็ผ่านมาแล้วสิบสองวันผมทำไปแล้วสิบเจ็ดคลิปอะ ถึงยอดวิวจะไม่ได้เยอะนะประมาณบางคลิปคลิปก็สามร้อย สี่ร้อยบางคลิปก็พันหนึ่งนะครับแบบค่าๆกันไปนะครับก็ถือว่าผมเนี่ยเต็มที่แล้วถ้าไม่จ้างสปอนเซอร์ไม่เป็นไรผมจะไม่เสียดายหรอกเพราะว่าผมเต็มที่แล้วเด้อโอ้ยเวเลสแม่งเอ้ยคอมโบคอมจอยสมาตอยกอยปอยอีกแล้ว <laughs> แม่งแล้วยิ่ง skin นี้เนี่ยเพิ่มความเก่งขึ้นสามร้อยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับ skin นี้สไตรปังกุซัมปูราบอยแต่ว่าเออเพราะว่าเนี่ยเมื่อคืนนี้เมื่อคืนมันมีกิจกรรมบุคคลใหม่มาใช่ไหมแล้วทีนี้แบบว่าดอยเซอร์หรือว่าแบบคนดังๆเนี่ยเขาก็เติมเงินไปซื้อไปเลยอ่ะแล้วกิจกรรมนี้แม่งมาตอนสิบเอ็ดโมงเว้ยโอ้โห เครียดเลยคนที่เติมไปเมื่อตอนเที่ยงคืนนี่เครียดเลยนะฮะ เหยื่อการตลาด แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเขาก็ เขาก็มีตังค์พวกนั้น <laughs> ทำคลิปเดียวก็ได้ตังค์คืนแล้วครับ มาดิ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 ยาเมโอยาเมยาเมโร เดินจุกเดินจุกจุกจุกครับจุกจุก โหเฮ้ยเอ้ยเกือบตาย รองเท้าสองข้างไปเลยครับ <laughs> นาทีนี้เมตานำรองเท้าสองข้างลงมาแล้วไป อาจจะสู้ไม่ได้ก็ได้นะผมมันแบบว่ามันจะแพ้ทางตัวนี้นะครับผมเคยเล่นเวเลสแล้วผมเคยชนะเฟนิกซ์ไง อาจจะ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 นะครับอาจจะสู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นี่คำบอกคำจอยสไลด์ต่อยปล่อยก้อย โหแม่งเอาเลือดกูไปหมดเลยยังไม่เขายังไม่เวนอมด้วยซ้ำมันนะ เขายังไม่เวนอมเลยกูจะตายแล้วเฮ้ยโหเกิน เกินไปนะพ่อหนุ่ม ออกเป็น critical นะ แพ้ไม่เป็นไรนะแพ้ไม่ซีเรียสนะครับ แพ้ก็แพ้ตัว เวนอม มีเลือดเหรอมีเลือดเหรอไม่ให้เอานะไม่ให้เอานะ จะเอาเลือดเหรอเดินกดดันเลยนะนี่เก็บเลือดไปแล้วนะ ทาโดดันส์เอ็กซ์โตไฮโปรโทเน่โอ้โหเดี๋ยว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  stack ไม่ขึ้นนะดิ โอ้โหขี้ไม่แตกเลยครับพ่อคุณ เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้เวนอมมานะครับเกือบตายแล้วกู ไฮโปรโทเน่ <laughs> โทนี่คนเห็นผี เวนอมเข้ามาใหม่ยังอะ อู้ถอยมาก่อนดีเก็บเลือดไปครับ มีแววสู้ไปได้นะครับเราต้องเปิดก่อนแล้วดูเหมือนคลี่ผมเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะ ถ้ายิ่งโอ้โหแล้วเขาออก damage ด้วยต้องออก ต้องออกของแข็งของเร็วแกรสแล้วล่ะจังหวะนี้นะต้องยื้อให้ถึงนะ ต้นเนี่ยจะสู้ไม่ได้ต้องรอมีของ ดีไม่ดีมีของอาจจะชนะผมเลยก็ได้ ปึ้งชิปึ้งอุ้ยโดนปั่นทีเดียวเนี่ย กูโดนปั่นทีเดียวเนี่ย ต้องออกตัดเลขก็ต้องออกแม่งเฮ้ยของออกเยอะจังวะ โหดูดิ เฮ้ย stack ผมหมดแล้วเด้อเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย stack ไม่ขึ้นเลยโอ้โห stack หมด จบเลยคุณจะมาทรมานผมทำไมวะฮะ ใช่ไหมคุณก็ตีผมไปเลยเป้าหมายของผมไม่ใช่คุณเป้าหมายของผมคือฟอร์เรนคุณก็ตีไปเลยดูไปส่งสติ๊กอิโมจิด้วยอ่ะเกินบูลลี่หรอ บูลลี่เกิน เวลแปดเวลเก้านะครับเขามีเวนอมผมไม่มีกิ้งนะ โอเคครับให้เขาไล่ไปเฉยนี่ไม่ทำอะไรเลยครึ่งหลอดอะไรเงี้ย เจ็บปวดเหลือเกินเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกิน ไปเวนอมไหมนึกว่าเวนอมตามละคือเกือบ รอเลยเมื่อกี้นี้ เก่งหน้ารอเลยครับ จอกอก็ต้องออกตัดเลือดก็ต้องออกนะของออกเยอะเหลือเกินช่วงนี้คิวเยอะนะครับช่วงนี้นะ แต่ผมไม่ขึ้น โอ้โหพยายามละกูสุดๆละกูจุก จุกสุดๆละ มึงชนะกูไปเลย เอาไปเลย คลิปนี้คนดูหมื่นวิวกูก็จะอายเขานะพูดแค่นั้นแหละไม่ได้บอกว่าถอยนะเอาเลยตีเต็มที่เลยเพื่อน เอาเลยเพื่อน แม่งเอ้ยมันก็แค่โชคดีที่ตัวชนะทางกูเฉยๆหอยหลอด แม่ ก็จะมานี้นะครับสำหรับคลิปบุโรนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันเพ็ญที่สิบสองบ๊ายบายครับเจอกันครับบ๊ายบาย